ศูนย์เรียนรู้การเกษตรทฤษฎีใหม่บ้านหินโค้ว หมู่ที่ สอง ตำบลตากตก หรือ สพก เครือข่ายอำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ศูนย์เรียนรู้ที่ดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบ ตั้งแต่การจัดสรรพื้นที่ตามหลัก สามสิบ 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 สิบ และต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มมูลค่าทางการเกษตร จนได้รับมาตรฐานทั้ง จี เอ พี และการันตีจาก โอท็อป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวาลินกลวยทอง เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้การเกษตรทฤษฎีใหม่ บ้านหินโค้หมู่ที่สอง ตำบลตากตก อำเภอบ้านตาก เป็นเครือข่ายสปก.อำเภอบ้านตากด้วยนะคะ ซึ่งความเป็นมานะคะ ก็เป็นพื้นที่การประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะ แล้วก็เกษตรกรส่วนใหญ่แต่ก่อนมาเนี่ยปลูกพืชเชิงเดี่ยว เนื่องจากว่าพอได้มาเป็นเจ้าของศูนย์สปก.นะคะ ก็มีการเชิญชวนแล้วก็ทำเป็นแบบอย่างนะคะ ให้เกษตรกรมาปลูกพืชแบบผสมผสาน ซึ่งจะสร้างงานสร้างรายได้ และมีผลผลิตในการอุปโภคบริโภคอะไรตลอดทั้งปีนะคะ สามารถที่จะสร้างกลุ่มอาชีพเสริมต่างๆ ขึ้นมาหลายๆกลุ่มนะคะ แล้วก็ได้จดวิสาหกิจชุมชน แล้วก็นำผลผลิตแปรรูปสู่โอท็อปอย่างยั่งยืนด้วยนะคะค่ะ กิจกรรมในพื้นที่ก็จะมีการขุดสระนะคะ เพื่อเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ใช้แหล่งน้ำทำการเกษตรปลูกข้าวนะคะ ซึ่งเราก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วเรายังมีการปล่อยปลาแหนแดงแหนเขียวเพื่อเป็นอาหารปลานะคะ เป็นการลดต้นทุน นอกจากว่าเราจะใช้กากมะพร้าวนะคะ มาเป็นอาหารให้ปลาด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ เราก็จะมีการปลูกผักผักบุ้งผักกระเฉดสมุนไพรต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการปลูกข้าวแบบอินทรีย์นะคะ ซึ่งเราจะมีการทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้หมักกับมูลสัตว์นะคะ เป็นปุ๋ยดูแลพืชต่างๆ รวมทั้งข้าวด้วยนะคะ แล้วก็เราก็มีการทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากไข่ด้วยนะคะ ในการทำให้ข้าวออกรวงดีนะคะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ แล้วก็มีการใช้ผลไม้จากการปลูกไม้ผลต่างๆนะคะ มาหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพในการดูแลพืชผลผลิตต่างๆ แล้วก็มีการใช้สมุนไพรในพื้นที่นะคะ เป็นสารตัวไล่แมลงในแปลงนาข้าวด้วยค่ะ ก็จะมีการปลูกไม้ผลนะคะ เช่นมะม่วงขนุนลำไยนะคะ แล้วก็ มีการนำผลผลิตนะคะ ที่เหลือร่วงหล่นเนี่ยเราก็จะนำมาทำเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพ แล้วก็ส่วนที่ดีนะคะที่อยู่บนต้นเนี่ยค่ะ เราก็จะนำมาบ่มแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ไวน์เป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาผลไม้ต่างๆ ล้นตลาด ซึ่งทำให้ราคาตกต่ำเราก็สามารถที่จะมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับไม้ผลต่างๆของเรานะคะ ส่วนไม้ยืนต้นเราก็จะมีการปลูก ไม้สักพยุงแล้วก็ไผ่ทั้งซางหม่นแล้วก็ไผ่ตรงต้นใหญ่เป็นการที่ว่าเราไม่ต้องไป หาในป่านะคะ เราสามารถที่จะมีใช้ในพื้นที่ของเราทั้งหมด แล้วเราไม่ใช้พลาสติกเราจะใช้พวก ไม้ไผ่มาสานทำตะกร้าฉลอมต่างๆนะคะ เป็นการลดปัญหาโลกร้อนด้วย อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็โรงเรือนเลี้ยงสัตว์นะคะ อย่างที่อยู่อาศัยเนี่ยเจ้าของศูนย์เองก็จะสร้างเป็นบ้านเรือนอยู่ในนี้ในพื้นที่เจ็ดไร่สามงานเนี่ยนะคะ แล้วก็มีการสร้างโรงเรือนทั้งโรงไวน์แล้วก็ศูนย์แปรรูป จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ก็นำ ผลผลิตที่ได้จากในสวนนะคะ มาแปรรูปเป็นไวน์ผลไม้นะคะ เป็นข้าวที่แพ็กเกจนะคะ แล้วก็ มีแป้งกล้วยนะคะ แล้วก็ทำโลชั่นโลชั่นทาผิวนะคะ สบู่เหลวนะคะ แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็มีกล้วยตากนะคะ กล้วยตากอบน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ ทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ แล้วก็ จากปลาก็จะมีปลาร้าปลาจ่อมซึ่งอยู่ในตู้เย็นนะคะค่ะ ค่ะยังมาตรฐานสินค้านะคะเราก็จะได้ จี เอ พี ด้านพืชนะคะด้านพืชเราก็จะได้ จี เอ พี ด้านข้าวนะคะข้าวแล้วก็ ไวน์ผลไม้ซึ่งนำผลไม้ที่มีคุณภาพนะคะ ที่ได้ จี เอ พี มามาผลิตนะคะแล้วก็ส่วน โอท็อปนะคะเราก็จะได้ตัวแป้งกล้วยนะคะแป้งกล้วยแล้วก็ ตัวข้าวนะคะที่เราได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นพริกแกงเผ็ดเราได้อย.นะคะได้อย.จากสาธารณสุขแล้วนะคะ แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ไวน์ก็ได้โอท็อปนะคะ การต่อยอดนะคะในอนาคตก็จะ เป็นต้นแบบแล้วก็ขยายผลให้เกษตรกรในพื้นที่นะคะทำเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครัวเรือนนะคะแล้วก็จะ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะแล้วก็จะ มีการสร้างสถานที่ฝึกอบรมเวลามีคณะดูงานต่างๆเข้ามาเราก็จะมีสถานที่ฝึกอบรมในนี้นะคะแบบครบวงจร แล้วก็ เราจะได้ไม่ต้องไปที่ห้องใหญ่ริมน้ำค่ะเป็นการสะดวกต่อผู้ที่มาเยือนทุกคณะค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านตากสำนักงานเกษตรจังหวัดตากและหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปกครองส่วนท้องที่ท้องถิ่นพัฒนาชุมชน มูลนิธิชัยพัฒนา กอรมน และสถาบันการศึกษาอปทในจังหวัดตากทุกแห่งนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนหนุนเสริมอย่างดียิ่งก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะเป็นการแลกเปลี่ยนได้ที่ ห้าสิบห้า หมู่ที่สอง ตำบลตากตก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หก ห้า นะคะหรือติดตามได้ทางเพจ Facebook นะคะ เพจเกษตรอินทรีย์บ้านหินโค้ Facebook วาลินกรวยทองค่ะขอบคุณค่ะ